เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้คุณผู้ชมยิ้มได้อย่างแน่นอนนะครับ เป็นเรื่องความรักที่บริสุทธิ์ของคุณตาวัย 75 ปีนะครับ กับภรรยาซึ่งเป็นผู้หญิงเร่ร่อนนะครับ แล้วก็ เป็นผู้พิการซ้ำซ้อนนะฮะคือมีโรคไม่ว่าจะเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง แล้วก็ดาวน์ซินโดรมด้วยนะฮะจริง ๆ แล้วเนี่ยที่มาออกเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับ ชีวิตแกสองคนก็หวังแค่ว่าอยากจะได้สิทธิ์ในการไปทำบัตรประชาชนนะฮะเพื่อเอาสิทธิ์เนี่ยไปรับการรักษาพยาบาล แล้วก็เบี้ยเลี้ยงคนชราเหมือนกับคนทั่วๆไปครับ ตอนนี้ทั้งหมดนั่งอยู่กับเราแล้วครับ ขอต้อนรับคุณตานะครับ บุญยังดีจำเนียน แล้วก็คุณจันทร์ซึ่งเป็นภรรยา แล้วก็คุณเพชรพันปีอภิมหาโชคไพศาลจากมูลนิธิ
สวัสดี
Human Health Center ครับ สวัสดีทั้งสามท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสามท่านนะคะ
สวัสดี
คุณตาตื่นเต้นไหม
สวัสดีค่ะคุณตา
ได้ออกทีวีด้วย เป็นยังไงบ้างครับคุณตาครับเล่าให้ฟังนิดนึงไปเจอพี่จันที่ไหนครับ
โค้งรอครับซอย63โค้งรอ
ค่ะ กี่ปีผ่านมาแล้วคะที่คุณตาเจอกับคุณยาย
ตอนผมอายุได้ ที่7 ปีครับ
40 ตอนนี้คุณตาอายุเท่าไหร่คะ
75
75 เมื่อ
75
35 ปีที่แล้ว โอ้ ดูแลกันมา 35 ปีแล้ว ตอนนั้นที่ไปเจอคุณยายกำลังทำอะไรอยู่คะ
เก็บเศษเหล็กขายครับ
ค่ะอืม
อืม
เก็บเศษเหล็กขาย
ค่ะ ค่ะ แล้วตอนนั้นได้พูดคุยอะไรกันไหมคะ
เมื่อผมตกแต่งก็เห็นเก็บเหล็ก ขายกินนี่กินหน่อยได้กินก๋วยเตี๋ยวตังเลย
ค่ะอืม
ครับ
แล้วก็อยู่กันผม พ่อแม่เขาผมก็ไม่เคยรู้
อืมอืม
ค่ะ
จักรู้เรื่องเลย
ค่ะก็คือ
อืม
ว่ามาจาก
ไม่เคยรู้ที่มาของคุณยายเลยอืม
ครับไม่รู้เลย
ค่ะนะคะแต่
อืม แต่ทราบว่าคุณยายป่วยมาก่อนไหมครับตอนนั้นตอนที่เจอ
ไม่ป่วยครับ
ยังไม่ป่วย
ไม่ป่วยครับ
อืม
แล้วมาป่วยนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับคุณตา
ตอนเขาเนื้อเขางอกในท้อง
เนื้องอกในท้อง
ค่ะอ๋อ
ครับ
ค่ะ
อืม
นานหรือยังคะที่เจอว่ามีเนื้องอกในท้อง
ก่อนนานเหมือนกัน
ค่ะ เป็นสัก 10 ปี
ประมาณปี49
ครับ
โอ
ค่ะ
อืม้อืม
ก็หลายหลายปีแล้วนะคะ
ดูแลกันมายังไงบ้างครับคุณตาครับ
ก็ดูแลกันมาอย่างนั้นนะ
อืม
อดบ้างอยากบ้างกินบ้างอย่างนี้
ค่ะ
อืมฮึ
อดมื้อกินมื้อ
ค่ะ
ทุกวันนี้คุณตาทำอะไรอยู่บ้างครับ ประกอบอาชีพอะไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ คือต้องบอกว่าทั้งสองท่านเนี่ยมีชีวิตที่ค่อนข้างจะลำบากมากอย่างที่คุณตาเล่านะคะ
อืมอืม
ว่าเจอคุณยายครั้งแรกเนี่ย คุณยายเก็บเศษเหล็กขายอยู่นะคะ
อืม
แล้วก็มาป่วย ตัวคุณตาเองตอนนี้เนี่ยรายได้อยู่ที่เห็นว่าวันละ 80 บาทถึง 100 เองใช่ไหมคะ
ไม่ถึงเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้คุณตาเขาเก็บขยะไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าขาไม่ดีเริ่มไม่ดีเดินลำบากอะค่ะ
ไม่ถึง ค่ะค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วรายได้นี่มาจากไหนคะ
แทบจะไม่มีเลยเพราะว่าคือที่บ้านเขาจะอยู่ใกล้ๆศาลเจ้าก็จะอาศัยอาหารที่คนมาไหว้ศาลเจ้าอะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็คือพอคนเขาไม่ได้เอากลับไหว้เสร็จเขาไม่ได้
ก็เหมือนถวายเอาไว้แล้วคุณตาก็ได้กินจากตรงนั้นแล้วคุณเพชรพันปีเข้าไปช่วยเหลือคุณตากับคุณยายได้ไงครับ
ใช่ใช่ก็ เอามากินใช่ใช่ค่ะ ก็พอดีว่าประธานชุมชนนะคะคุณเกียวอะค่ะเขาประสานมา
อืม
ชุมชนสุขสำราญนะคะ
อืม
ว่ามีคุณตาที่เขาแบบว่ากำลังป่วยอยู่
ครับ
แล้วก็ไม่มีบัตรประชาชนคราวนี้ทางมูลนิธิก็เลยเข้าไปแล้วก็เข้าไปดูค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
ก็ ทั้งสองเห็นทั้งสองคนเลยไม่ใช่เฉพาะปัญหาของคุณตาอย่างเดียวแต่คราวนี้คุณป้าจันเนี่ย
ค่ะ
ปัญหาหนักกว่าคุณตาอีก
อืม
นะคะเพราะว่า สืบเชื้อสายคือหมายความว่าสืบไม่ได้เลยว่าเป็นใครมาจากไหน
อืมอืม
ก็จะเป็นลำบากตรงนี้แล้วอย่างป้าจันเนี่ยเขากำลังเป็นมะเร็ง
อืม
จากที่ผ่าตัดมดลูกไปแล้วในปี49ค่ะ
อ๋อครับ ฮะ
ก็ผ่าตัด
ไม่หาย
ก้อนเนื้อออกไป6กิโลกว่า
อืมอืม
ก็ยังเหลือมะเร็งอยู่
ครับ
ซึ่งไม่ได้รับการรักษาที่ไม่ได้รับการรักษาเพราะว่า1จนมาก2ไม่มีบัตร
ค่ะ อืม
อ่า
มันลำบากตรงนี้แหละค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้คือได้รับสิทธิ์ได้รับบัตรประชาชนหรือยัง
ก็ ยังคือคุณตาเนี่ยได้รับบัตรแล้วคือทาง เขตนะคะแล้วก็กระทรวงพัฒนาสังคมนะก็เข้ามาช่วยเหลือตรงนี้นะ
อืม
ค่ะ
คะ
ได้เห็นปัญหาแล้วใช่ไหมฮะ
ได้เห็นปัญหา
อืม
อืมอืม
แล้วก็ผู้ใหญ่ก็เข้ามาช่วยอะค่ะ
ค่ะ
ส่วน
อืม
ของป้าจันเนี่ยก็คือยังมีปัญหาตรงที่ว่าไม่สามารถสืบได้
ค่ะ
อืมอืม
ว่าเป็นใครมาจากไหนกระทรวงพัฒนาสังคมก็เลยช่วยเหลือในเรื่องสิทธิฉุกเฉิน
อืม ค่ะ
ค่ะในการ
ก็คือเหมือนรักษาเฉพาะหน้า
เฉพาะหน้าไป
ระหว่างที่กำลังรอบัตรประชาชนอยู่
ใช่ค่ะ คือยังไม่ทราบว่าจะทำได้หรือเปล่าใช่ค่ะ
จะได้หรือเปล่า แนวโน้มเป็นยังไงบ้างฮะมีสิทธิ์จะได้ไหมอันนี้จะวิเคราะห์เองอยากรู้
แนวโน้มคือเวลาที่สอบสิทธิ์เนี่ยเขาต้อง พิสูจน์รากเหง้า
อืม
แล้วคนนี้ของป้าจันเนี่ยไม่มีใครพิสูจน์ว่าใครเป็นญาติของ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
ค่ะนะคะแล้วถ้าสมมติเกิดกรณีแบบนี้สืบไม่ได้จริงๆว่าป้าจันเป็นใครมีญาติพี่น้องไหม
ค่ะ
อืมอืม
มันมีโอกาสที่จะได้บัตรไหมคะหรือมีอะไรทดแทนได้ไหมเอ่ยเพื่อให้ได้สิทธิ์รักษาพยาบาล
ก็ เรื่องทดแทนคงจะไม่ได้เพราะว่าเป็นระเบียบ
ค่ะ อืม
อืม
ของทางราชการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
อืมอืม
ก็คงจะต้องดูว่าจะมี หน่วยงานไหนที่จะเข้ามาดูแลตรงนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
อืมอืม
แต่ว่าทางมูลนิธิก็ดูแลในเบื้องต้นอยู่แล้วนะคะ
อืมค่ะ
ครับ
แล้วก็พม.เนี่ยก็พาคุณตากับคุณยายไป รักษาเบื้องต้นหมายความว่าไปตรวจสภาพ
ตรวจร่างกาย
ร่างกายตรวจร่างกายอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ตอนนี้คุณตามีโรคประจำตัวใดๆไหมครับ
เป็นความดันสูงค่ะ
เป็นความดันครับ
อ๋อเป็นความดันก็ยังต้องทานยาอยู่อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะนะคะแต่เห็นว่าลำบากขนาดนี้ก็ไม่เคยทอดทิ้งกันนะคะคุณตาเคยนึกน้อยใจหรือว่า
อืมอืม
อืม
ถ้าพูดถึงเรื่อง
อืม
พูดถึงไม่ได้
ความรัก
ไม่ได้เลยเข้าใจเลย
เลยอะนะคะค่ะ
วันนั้นก็เหมือนกันที่ไปโรง
สิ่งเออเออ
อืม
พยาบาลนะคุณตาก็จะไปโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งแล้วป้าเขาก็จะไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งพอเขาแยกกันพอเขามาเจอกัน
ค่ะ
<laughs> รีบโผกอดกันแล้วจับมือกันตลอดทาง
ค่ะ อืม
อืมอืม
ค่ะ
ระหว่างที่จะกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คือคุณตาไม่เคยแยกกันค่ะ
นั้นขออนุญาตถามแทนแล้วกันคุณเพชรพันปีนะครับว่าสิ่งที่คุณตาต้องการมากที่สุดในตอนนี้เท่าที่มีการสื่อสารกันมาและดูแลกันมาคืออะไรครับ
ค่ะ จริงๆแล้วคุณตาเบื้องต้นเลยตอนแรกคุณตาไม่มีบัตรประชาชน
อืม
คุณตาก็ต้องการแค่บัตรประชาชนแล้วก็บัตรผู้สูงอายุที่จะได้เบี้ยยังชีพ700
ครับ
บาทต่อเดือน
ค่ะ
ค่ะแล้วส่วนคุณป้าเนี่ยตาก็อยากให้ป้าเขามีบัตรนะคะ
อืม
เขาจะได้ไปรักษาได้เพราะว่าถ้าไม่มีบัตรเรื่องโรคมะเร็งหรือคือฉุกเฉินมันก็ได้แค่ประมาณชั่วครั้ง
อืม
อืม
ชั่วคราว
ค่ะ
อืมอืม
แต่จะไม่ได้ตลอดแต่มะเร็งมันต้องเป็นการรักษาที่ต่อเนื่องไงคะ
ต่อเนื่อง
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะที่คุณตาเขากังวลอยู่
ค่ะเห็นว่าตอนนี้ในส่วนของคุณยายเองเนี่ยก็มีหลายโรครุมเร้าอยู่เหมือน
อืม
มีทั้ง
กันใช่ไหมคะ
มะเร็ง
มะเร็งแล้วก็
อืม
เนื้องอกยังมีอยู่ไหมฮะ
เนื้องอกนี่ผ่าตัดไปแล้วแต่
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือเป็นมะเร็งแล้วแกก็แบบเจ็บออดออดออดแอดแอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะอืมนะคะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
นะ
ในเนื้อข่าวเนี่ยรายงานมาบอกว่ามีอาการทางสมองด้วยนิดหน่อยหรือเปล่าคะ
ก็ คือตอนแรกก็ไม่เป็นนะตอนช่วงหลังๆ
ค่ะ อืม
เขา จะเป็นหนักขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะอืมนะคะ
อืม
แต่ว่าเขาก็พูดรู้เรื่องนะคะพูดรู้เรื่องพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะเห็นพี่เพชรพันปีเล่ามาคุณตากับคุณยายนี่ไม่เคยห่างกันเลยใช่ไหมคะดูแลกันตลอดเลยค่ะทุกวันนี้คุณตาดูแลคุณยายยังไงบ้างคะ ตั้งแต่เช้าถึงมืดเลย
ครับ
ค่ะดูแลยังไงบ้างคะ
ก็
หาข้าวหาน้ำให้กิน
ดูมา
อืม
ก็พยายามเขาก็กามมันดีแล้วผมก็พยายาม
อืม
กระทันที่
ใช่ค่ะ
อืม
ไป อาบน้ำหรือเข้าห้องน้ำ
อืม ค่ะ
อืม
ต้องพยุงตลอดเพราะว่าคุณ
ผมก็พยายามดูตลอด
อืม
ยายเดินไม่ได้แล้ว
เดินไม่ได้
ค่ะดูแลกันตลอด
ใส่รองเท้าไม่ได้ด้วยนะคะ
คือลำพังคุณตาเองแกก็อายุเยอะอยู่แล้วเวลาจะเดินเหินก็ลำบาก
อืม ใช่ค่ะ อืม
นะก็มีอีกหนึ่งชีวิตที่ก็ต้องดูแลแล้วทิ้งกันไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่เคยคิดจะทอดทิ้งคุณยายเลย
อืม
นี่คุณตาก็เพิ่งต
ใช่ไหมคะอืม
กอันนี้นะคะตก
ค่ะ
พื้นบ้านนะคะเพราะว่าฝนมันตกฝนมันรั่วแล้วน้ำฝนมันรั่วแกก็
ค่ะ
ลื่น
เลยจะไปซ่อม
ค่ะ
อ๋อ
ปรากฏว่าตกเนี่ยขา
อ้าว
หนักเลยอะไรอย่าง
อืม
โอ
เงี้ยค่ะ
อืม
้
เพิ่งตกไป
อันนี้เผื่อเอาไว้สำหรับแฟนรายการของเรานะครับที่อยากจะช่วยเหลือคุณตา
ค่ะ อืม
ด้วยการบริจาคเงินอาจจะเป็นค่าการเลี้ยงดูค่ากินไปวันๆและก็ค่ายาในบางส่วน
ค่ะ อืม
นะครับถ้าอยากจะร่วมกันนะครับบริจาคก็สามารถทำได้นะครับเราจะขึ้นเบอร์บัญชีเอาไว้ตลอดเวลาถ่ายรูปเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ถ้ามีเวลาก็ช่วยเหลือกันได้นะครับทีนี้ไอ้ส่วนของเรื่องของหลักฐานอะไรก็ต้องว่ากันไปตามหลักการการพิสูจน์
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี
อืม
ถ้าทำได้ก็
เร็ว
ใช่ค่ะ
ดีค่ะ
อืมอืม
วิงวอนขอภาครัฐคุณตาวันนี้มาออกโทรทัศน์คุณตาอยากจะวิงวอนผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองหรือว่าหน่วยงานไหนให้ช่วยเหลือเรื่องอะไรให้คุณตาพูดเลย ค่ะ ผ่านกล้องของเราตรงนี้เลยค่ะ
ผมพูดนะพูดไม่ถูกครับ
อืม สิ่งไหนที่อยากได้ที่สุดในตอนนี้คะ
ให้ป้ามีบัตร
อืม
เขตไหนครับพี่
ผมก็
บางแคค่ะ
บางแคใช่ไหมฮะ
ต้องการ ก็ต่อกระจก
อืมอืม
อืมค่ะนะคะ
นั้
แค่นั้น
นฝากด้วยก็แล้วกันนะครับจริงๆคุณตาอาจจะ
อืมอืม
แค่นี้
พูดลำบากหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ฝากไปถึงพี่ๆน้องๆนะครับที่ทำงานอยู่ที่เขตบางแค
ค่ะ อืม
นะครับอย่างน้อยที่สุดก็ว่ากันไปอย่างที่บอกครับเราก็ต้องดำเนินไปตามขั้น
ใช่ค่ะ อืม
ตามกำหนดตามเกณฑ์ของมันแต่เพียงแต่ว่าก็ขอนิดนึงนะฮะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ขออนุญาตไวนิดนึงเพราะว่าหนึ่งคือแกก็น่าเห็นใจเหมือนกันใช่
อืม อายุเยอะกันแล้วนะคะความเป็นอยู่ก็ลำบากมากแล้วก็จริงๆทุกวันนี้ทั้งสองท่านเนี่ยไม่ทอดทิ้งกันแล้วก็ทำอาชีพสุจริตอ่ะ
อืม อืม
อืม
นะฮะ
ค่ะ
คุณตามีอะไรอยากบอก ป้าจันหน่อยไหมครับ
รักไหม
บอกรักกันนิดนึงแสดงความรักกันนิดนึงค่ะให้
รักไหม
รักกันครับผมก็
คุณตากอดหอมคุณยายหน่อยได้
น้ำตาไหลอีกแล้วคุณ
ทิ้งไม่ได้
ไหมคะ
ตา
ค่ะ นะคะ
จะพาเราร้องไปด้วยไม่ใช่อะไร
ใช่ใช่นะคะ
นะฮะ
วันนี้คือ เราสองคนนะคะรายการของเราก็ได้เห็นความรักที่คุณตากับคุณยายมีให้กันแบบนี้นะคะรู้สึกชื่นชมแล้วก็เอาใจช่วยขอให้ผ่านอุปสรรคไปได้ไวๆแล้วก็ได้รับสิทธิ์มาเร็วๆนะคะอยากเห็นภาพคุณตากอดคุณยายหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ครับ
กอดโชว์หน่อยค่ะ
นะคะกอดโชว์คุณผู้ชมนิดนึงคุณยายพร้อมแล้วกอดเลยนะคะ นะคะก็เป็น
เนาะ นะครับยังไงขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับทั้งคุณตาแล้วก็ป้าจันนะครับ
เจจะร้องแล้ว ค่ะ
ขอบพระคุณมากคร
ค่ะ หายัไวๆนะคะขอบพระคุณคุณเพชรพันปีด้วยค่ะ
บขอบคุณนะครับขอบคุณคุณ เพชรพันปีด้วย